ไม่ให้จะหันหลังหรอก
พอพออ่าพอผ่ามาเสร็จปุ๊บ หมอแรกๆมันบอก คืออย่างเงี้ยก่อนผ่า เอาหน้าล้มล้มไม่ได้
อืม
แล้วหมอบอกว่าทับเส้นนะอ่าข้อห้า เสร็จปุ๊บก็พอ พอเสร็จปุ๊บ หมอมันก็บอกว่ามันก็ต้องไปผ่า ไปกายภาพบำบัดก่อนก็ไป เล่าให้ฟังให้ฟัง พอเสร็จปุ๊บมันก็ปวดปวดนิ้วชี้นิ้วกลางสลับไปสลับมาหมอก็บอกเนี่ยมันทับเส้นมันเลยปวดต้องผ่า ผ่าแล้วเดี๋ยวมันจะหายปวด
ป่าเล่าเรื่อยๆป่าเล่าเรื่อยๆผมฟังอยู่
เออ
พี่เล็ก น้ำซ้ายขวาอย่างละสามเลย
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะดีผ่าแล้วเดี๋ยวก็จะดีปวดหายแสบเลย แล้วก็เออผ่าก็ผ่าพอผ่า ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ เอ็ม อาร์ ไอ ดูอีกทีนึงโอ้ยสงสัยมีอีกนิดนึงก็เลยวางบอกอีกเดือนหนึ่งวางยาสลบ ทีนี้
ต่อไปต่อไป เดี๋ยวอุทิศให้ป๋าเรื่อย
ทีนี้ ทีนี้ทีนี้วางยาสลบก็จี้เลเซอร์เข้าตรงนี้เขาบอกเดี๋ยวถ้าไปจี้จี้เสร็จมันก็จะดีขึ้นเอาตื่นมาก็ยังเหมือนเดิม
ๆอืม
พูดไม่ได้แล้วนิ้วเข่าตอนนี้สี่นิ้วแล้ว ปวดแสบชา
ปวดตรงไหนบ้างป๋า
ปวด
อ่ะตอนเนี้ยที่ป๋าปวด
ตอนนี้นะนี่นะปวดแสบชาสี่นิ้วนะแล้วสองนิ้วนี้
เออ โอเค
แล้วตรงนี้แสบ
โอเค
มันคือมันปวด
เจ๊มาจดให้พี่เขาหน่อย
มันอย่างนี้ฮะ
เดี๋ยวค่อยคุย
อาจารย์เออ คือตอนนี้ผ่ามา มันดีขึ้นแล้วเส้นมัน แรกๆยังไม่ผ่ามันยัง
อ๋อไม่เป็นไร
มันยัง เพราะเออแรกๆมันสี่ข้างหลัง
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเสกให้หมดเลย
ทำสี่เอาห้าตรงตรงตรงนี้ ตรงตรงนี้มันมันยังมันยังไม่ได้ผ่า
อ่าป๋าบอกจุดปวดพอละ
ทีนี้
เอาเสกให้ทั้งตัวเลยดีกว่า
<laughs>
เออ
ตรงเนี้ยมันบอกว่าภาษาหมอนะครับมันบอกอักเสบหรือว่าเส้นประสาทไขสันหลังบาดเจ็บ
อืมเข้าใจเข้าใจ
แล้วกินยาโอ้โหกาบ้าวันสองพันสี่ร้อยมิลลิกรัมอะกาบ้ามันแก้ปวดนะ
เออเข้าใจ เออเข้าใจ ตอนนี้ป๋ายังปวดอยู่ไหมอ่ะ
ไม่หาย โอ้โห
ตอนเนี้ยตัวเนี้ย
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนอกจากกินยานอนฮะ
โอเคตอนนี้ป๋าปวดจุดไหนบ้าง ป๋าปวดทั้งตัวเหรอช่วงนี้
คือตอนนี้เหรอมันก็จะตรงนี้แล้วก็แสบตรงนี้แล้วก็ปวดสองนิ้วนี้แล้วขาก็แต่
ครับ ครับ อืม โอเค
บางทีก็ลงแล้วก็เดินเหมือน เหมือนไม่ไม่ไม่เหมือนชาวบ้าน
คอเคอก็เป็นด้วยใช่ไหม
คอคอไม่เป็นคอคอไม่ปวดไม่เป็นไร
โอเคมาเดี๋ยวผมเสกทั้งตัวเลยนะ อ่ะ
คอไม่ปวดไม่อะไร
อ่ะ จะทำพิธีนั้นให้ป่ะนะ
ครับครับ
แต่ไม่ต้องหันหลังไปหรอก
เออ
ผมจะสื่อดูว่าสมเด็จองค์ปฐมท่านจะทำพิธีให้
ครับ ครับ
ชำระหนี้สงฆ์พันหนึ่งนะป่านะ
ครับ
แล้วอุทิศให้กับงูพญานาค
ครับ
แมวดำด้วยเจเจจดไว้ เจ้ากรรมมีป๋าเคย มีอะไรเกี่ยวกับแมวดำไหมเนี่ย
ผมไม่เคยอะไรนะแต่เราไม่รู้ว่าสมัยก่อนวัยรุ่นเคยขับมอเตอร์ไซค์ทับ
อ๋อโอเคแมวดำนะ
หรือเปล่า
แล้วก็
เออ
แมวดำแล้วมีอะไรอีกที่เห็นที่สิ่งที่ทำให้ป๋าเจ็บตอนเนี้ย ทำให้ป๋าเจ็บป๋าปวดตอนนี้ก็คือมีแมวดำด้วย
ปวดแสบชา
แล้วก็
กินยาเขาก็ไปหา
งูสิงงูสิง เห็นงูสิง เกี่ยวมีอะไรเกี่ยวกับงูสิงไหมจำได้ไหมป๋า งูสิงอ่ะ
งูสิงอาจจะไม่รู้ว่าตอนวัยรุ่นหรือเด็กเคยไปฆ่าเปล่า
เออเขาเรียกงูสิงนะ
ตีเปล่า อืม
งูตัวใหญ่หน่อยเขาเรียกงูสิงอย่างอื่นไม่มีอะไรแล้วนะ โอเคเดี๋ยวป๋าไปทำบุญเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นิดนึง
อืม
ถ้าแล้วผมก่อนล้มเนี่ยตอนผมล้มปีหกห้า
ครับ
เดือนสิบสองวันที่สิบเก้าจำแม่นเลย
อืม อืม ครับ
ผมขึ้นไปไปเอ่อขึ้นไปไหว้บนเขาเอ่อ เอ่ออะไรนะ ถ้ำนานาคา
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าต้อง
ป๋าไปถ้ำอะไรนะ
นาคาไงไปหมดอ่ะไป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 ไหว้นั่นก่อนไปไหว้คำชะโนดก่อนแล้วไปนาคานาคาแล้วนาคีแต่ไอนาคาเนี่ยเขาบอกว่าต้อง
อ๋อป๋าถ้ำนาคาโอเคเข้าใจเข้าใจ เข้าใจครับ โอเค
มดดำเขาบอกต้องต้องต้องถ่ายตรงเนี้ย
อืมอืมอืม
original เขาก็ไปถ่ายกันทุกคนอ่ะ
โอเค
ไปกันสิบคน
เออ
ติดผมคนเดียวภาพไม่เหมือนกัน
โอเค
สามภาพ สามภาพนี่ไม่เหมือนกัน
ครับครับ อ่ะดีละป๋างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
งงแล้วไอ้นี่พอกลับมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็
ไม่เป็นไร พอป๋ากลับมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเป็นไงพอไปไหว้แล้ว
มันล้ม
ล้มเลย
เราเราเขาก็บอกหรือมันเข้ามาเตือนก่อนหรือเปล่าหรือว่าอะไร
โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แต่เราก็อยู่ข้างบนไม่ไม่มีซี่โซ่พูดอะไรไม่ไม่ถ่มน้ำลายขนาดอยู่ห้องน้ำเรายังไม่เยี่ยวมั่งเลย
อ่ะ เออเข้าใจเข้าใจ เออเออเข้าใจเข้าใจ โอเค
แบบปวดต้องเยี่ยวก็อั้นลงมาเยี่ยวล่าง
ได้เลย งั้นเดี๋ยวผมเสกให้ป๋าก่อนเดี๋ยวก็เราก็จะคุยกันนอกรอบนะป๋าเนาะ
ปวดที่ปาก
โอเคมาผมขออนุญาตเอามีดหลวงพ่อกลวย ดาบท่านเคาะหัวแล้วกันนะเคาะเคาะให้ออกไปเลยนะ
ดีฮะ
นะมะนะอะนกนะกะกะอนอะนะอะกะอังอุมิอมิมหิสุตังสุนะพุทธังสุอะนะอะ ตัวเราก็มีหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังคุ้มครองอยู่แล้วนะ นึกถึงท่านบ้างเปล่า
ผมเหรอ ไม่จริงๆผมหลวงปู่ทองนะ
หลวงปู่ทองเนี่ยผมมาแขวนหลวงปู่ทองวัดราชโยธา
ถูกต้องไหนอ่ะจ้ะ
เนี่ยเสื้อยันหลวงปู่ทองเนี่ยแอบไว้เนี่ย
นะฮะ อ้าวที่บ้านก็มี
บ้านผมเนี่ยหลวงปู่ทองเยอะหมด
จริง อ่ะ
ผมมีเหรียญรุ่นแรกเลยนะหลวงปู่ทองอ่ะ
ผมก็ยังหาเหมือนกันนะว่าทำไมเกจิอาจารย์เยอะแยะมีหลวงหลวงปู่สุขมีหลวงพ่อเงิน
นี่ นี่หลวงปู่ทองเปล่าเนี่ยเสื้อยันเนี่ย
ใช่ ใช่ผมก็มีเนี่ย
หลวงปู่ทองวัดราชโยธา
มัดเนี่ย เนี่ย
ผมมีเหรียญเงินเลยหลวงปู่ทองรุ่นแรก
ผมต้องดูจ้ะผมดูไปแล้ว
ลองดูเลยเดี๋ยวให้ดูเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะตกใจ
นี่ไม่ดู
หลวงปู่ทองอ่ะ
ผมมีมีหน้าลอยแต่ไม่ใช่เหรียญ
เขามีหน้าจมกับหน้าลอย
อ่าแต่ถ้าถ้าอาจารย์เล่นต้องเล่นหน้าลอย
จำไว้ ผมมีสองหน้าเลยทั้งทองทั้งเอ้ยทั้งทั้งเงินทั้งทองแดง
อ่า อ่าอ่าอ่าแต่ต้องดูต้องต้องดูเป็นต้องดูเป็นคือคือของผมมันสายโดยตรงเพราะว่าผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์เจก
เหรียญหน้าจมหน้าลอย เออ
วัดไอ
เข้าใจ
อาจารย์เจกเอ่อเมื่อก่อนเป็นสามแยกไฟฉายเดี๋ยวนี้เป็นสี่แยกแล้วผมเป็นตั้งแต่อายุสิบ
อืม โอ้ดีเลยดีเลย
สิบสิบสี่สิบห้า
เออ
สมัยก่อน <laughs> ดัง
ใช่
ตอนเออเพราะเพราะเพราะเที่ยงพ่อเที่ยงเนี่ยพ่อเที่ยงตอนนั้นก็ยุคในเอ่อพ่อเที่ยงยุคนั้นก็ดังแต่ว่าเขาเขาสู้อาเจกไม่ได้เขามีทวดตอนนั้นลูกศิษย์
อาจารย์เจตเขาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ล้ออ่าหลวงปู่ทอง อืม อืม อืม
แต่ตอนนี้อาจารย์ป่องบ้านมีดีเนี่ยลูกชายพ่อเที่ยงตอนนี้ดัง <laughs> ลงของ
อืมเข้าใจ อ่าเดี๋ยวสักให้อัดพลังให้
เออผมมีทีนี้ผมสักนะเดี๋ยวผมต้องบอกอาจารย์เอก่อนว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สักจุดไหนจุดไหนเพราะว่าผมลงน้ำมันของอาจารย์เจกมา
อืม
แกสั่งเลยห้ามห้ามทับตรงที่แกสักมาให้ ตอนแกสักน้ำมันเพราะว่าสายหลวงปู่ทองต้องรู้สายอาเจกต้องรู้
อืม ไม่เป็นไรก็ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบื้องบนเขาทำให้นะป่านะ
ครับ
มันก็จะดี
ผมยังงงเลยว่าเออมีเกจิดังๆเยอะแยะอะไรเงี้ยหลวงปู่สุขหลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นสหายสหายกับหลวงปู่ทองและลาดหลวงตา
อืมใช่ใช่
แล้วก็เป็นเป็นเป็นลูกศิษย์รุ่นน้องของหลวง
มีหมดอะหน้าตรงหน้าลอย
หลวงพ่อโตพรหมรังสีตอนไปเดิน ไป ไปเรียนวิชากับหลวงปู่แสงหลวงปู่ดู่มณีจรัส
อืมใช่ ลูกทองเก่ง
เดินเดินก็ไปแวะอ่า
หลวงพ่อทองผม ผมมีชั้นหมากไงชั้นหมากไม่รู้สิ้น
ดี
ชั้นหมากแล้วก็เหรียญน่าจะเยอะ
ดีแต่ต้องหลวงพ่อ แล้วก็
เยอะ
มันอุ้ยผมไม่ของหลวงปู่ทอง หลวงปู่ทอง ผมเปิดมาเหรียญทอง เนี่ยมีทองแล้วเนี่ย
เอาเนี่ยให้อัดพลังมาก่อนจะได้ขับไป ขับพิษป่าไป
ของหลวงปู่ทองเลยเนี่ย
ดีแล้ว โชคดีแล้วป่า
เหรียญเนี่ยของผมเนี่ย
อืมนั่นสึก
หน้าลอยเนี่ย
สึกไปแล้วแต่ดีแท้
โอ้ผม
ดูง่าย
เนี่ย เนี่ย ผม
อืมของดี นี่เขาชอบสายเหนียวใช่ไหม
มันมันจะบอกว่าสายเหนียวไม่ได้ยุคนั้นมันมันมันวัยรุ่นก็
เออ
ของหลวงปู่มันมีทุกอย่างหลวงปู่ทองนี่เกี่ยวเหนียวเมตตามีทุกอย่างค้าขาย
หลวงพ่อทองท่านเก่งแล้ว
เพราะอาเจกอืม มันไม่เก่งได้ไงอาจารย์มันอยู่ในล็อกไปอยู่อยู่ในดงของอิสลามอ่ะไม่มีคนไทยเลย
เออป่าพูดถูก
แล้วเมื่อเมื่อก่อนรถเข้าไปไม่ได้ผมตอนผมไปตอนอาเจกอยู่อ่ะแกยังไม่เสียคารวะอาจารย์เจกอ่ะ
ดวงอิสลาม อืม
เวลาทำบุญทีจะเอาเงินไปถวายเนี่ยต้องนั่งเรือเข้าไปนะมันรถเข้าไปไม่ถึงวัดนะ นั่งเรือหางยาวลำใหญ่ๆเลย
อืม
ดูเจอนะ ปีหนึ่งกว่า
เอาท่องพุทโธไป พุทโธไป
โอ้
อาจารย์อ้อ มีคิวไหมคะ จะเป่าแล้ว
เดี๋ยวโตที่ปวดตรงโอ้โหโอ้โห มันไม่น่าจะไปไอ้นี่เราศิษย์มีครู แกไปทำอย่างนั้นไม่ได้ถ้าเป็นลบหนูนะ
เจ็บเลย
อ๋อนี่ยัน ยันในที่ผมมียันสิบกาของเสียแปะสองสี